วันนี้ความยากจนไม่ได้อยู่ที่การมีรายได้น้อยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แต่สิ่งสำคัญก็คือการเข้าไม่ถึงทรัพยากรเนี่ยบ่งบอกได้ว่าคนคนนั้นเสี่ยงจนด้วย ไม่ว่าจะเป็นมิติของการศึกษาสุขภาพหรือแม้แต่การเข้าถึงทรัพยากรต่างๆค่ะคุณผู้ชมคะแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีหลายรัฐบาลเลยที่ออกมาพูดถึงการแก้ปัญหาความยากจน แต่ถ้าดูข้อมูลจาก TPMAP ที่วัดเรื่องของความยากจนเอาเฉพาะแค่ในปี 2565 นะคะ เราพบว่ามีการส่งต่อความจนข้ามรุ่นมาอยู่ที่ประมาณ 590,000 กว่าครัวเรือนด้วยกันค่ะ นี่เป็นที่มาของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ที่เน้นย้ำเรื่องการแก้ปัญหาการส่งต่อความจนข้ามรุ่นนะคะ มีตัวอย่างหนึ่งที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะภูมิภาคนี้มีแนวโน้มของความยากจนสูงกว่าพื้นที่อื่นค่ะ ทั้งสภาพของภูมิประเทศที่แห้งแล้ง ขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ และเด็กๆที่เกิดในครอบครัวยากจนเองก็มีความเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาได้ด้วยนะคะ ทีมแก้จนได้นำร่องการทำงานเรื่องนี้ไปแล้ว และจับมือระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน เพื่อแก้ปัญหาให้เด็กที่นี่มีงานทำมีอาชีพเป็นเรื่องสำคัญค่ะจากข้อมูลของทีมแก้จนในพื้นที่พบว่าเฉพาะที่อำเภอโขงเจียม มีครอบครัวยากจนในลักษณะนี้มากกว่า 70 ครัวเรือน การแก้ปัญหาเร่งด่วนก็คือการทำให้เด็กมีรายได้ระหว่างเรียน ถัดมาคือการทำให้ชุมชนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพของตัวเอง อย่างการมีบัตรคนจนที่ทั่วถึง และอีกมิติหนึ่งก็คือมิติที่อยู่อาศัยค่ะ ในพื้นที่จะมีอาสาสมัครเข้าไปช่วยซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของคนจนที่นั่นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่าการแก้จนครั้งหนึ่งเนี่ยจำเป็นต้องใช้หลายส่วนเข้ามาร่วมกันทำงานทั้งในเรื่องของแผนและงบประมาณด้วย แต่ที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วระบบราชการรัฐส่วนกลางจะเป็นคนที่ควบคุมดูแลงบประมาณส่วนนี้ จึงมีข้อเสนอค่ะว่าในทางปฏิบัติจำเป็นต้องกระจายอำนาจให้หน่วยงานที่มีศักยภาพได้ใช้งบประมาณได้อย่างทั่วถึงด้วยนะคะ เพื่อให้ประชาชนหรือว่าคนจนเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็มีโอกาสที่จะใช้ทรัพยากรได้อย่างเท่าเทียมกันมากที่สุดค่ะ
ถึงสภาพัฒน์บอกว่าจะมีกลไกลงไปถึงในระดับอำเภอระดับต่างๆแต่คือเรามีแผนส่วนกลางเรามีงบประมาณของแต่ละหน่วยราชการแล้วก็ลงไปเคาะประตูบ้าน
ค่ะ
แต่เรายังไม่ส่งเสริมเรียกว่าให้ท้องถิ่นสร้างแผนเราเห็นปัญหาการกระจุกตัวของทรัพยากรเช่นปัญหาที่ดินปัญหาเรื่องน้ำไม่อยู่ที่รัฐก็อยู่ที่ภาคเอกชนรายใหญ่ คำถามคือแผนเนี่ยมีเป้าหมายในการ tackle ที่จะกระจายการจัดสรรทรัพยากรตรงนี้อย่างไรซึ่งเนี่ยยังไม่ปรากฏชัดเลยนะครับดังนั้นเวลาเราบอกจะสร้างความเป็นธรรมทางสังคมหรือสร้าง เรียกว่าเสริมศักยภาพผู้คนเนี่ยมันเป็นเพียงแต่เรื่องของการให้โอกาสทางเศรษฐกิจมีการอบรมให้ความรู้ แต่ว่าเขาไม่มีทรัพยากรอยู่ในมือ ถ้าเราไม่กระจายอำนาจและป้องกันการผูกขาดตรงนี้นะครับ อันเนี้ยต่อให้เราทำยังไงผลก็จะออกมาเหมือนเดิมครับ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่ 13 เนี่ยก็ยังได้นิยามครอบครัวยากจนข้ามรุ่นเอาไว้หลายเรื่องเลยนะคะคุณผู้ชมตัวอย่างเช่นเป็นครอบครัวที่มีรายได้น้อยไม่มีเงินออมและขัดสนในเรื่องของการศึกษาค่ะดังนั้นตัวชี้วัดสำคัญที่จะเกิดขึ้นภายในปี 2570 คือจำเป็นต้องให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงนะคะทั่วประเทศด้วยล่ะค่ะและนี่เป็นเหตุผลนะคะที่สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติให้ความสำคัญกับเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนข้ามรุ่น รองเลขาธิการสภาพัฒน์ย้ำเลยนะคะว่าถ้า 5 ปีแก้ปัญหาได้ไม่สำเร็จอย่างน้อยๆจะมีการประเมินเป็นระยะเป็นรายปีค่ะเพื่อจะได้อุดช่องว่างของการแก้ปัญหาได้อย่างทันสถานการณ์มากที่สุดค่ะ
ปัญหาสำคัญคือว่าต้องเรียนรู้ว่าไอ้ที่ทำให้เป้าหมายของแต่ละปีไม่ถึงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะครับนะถ้าเกิดเป็นระเบียบเป็นกฎหมายปุ๊บยึดตามมาตรา 77 เลยเพราะนั้นประเทศไทยนะครับกฎหมายเยอะ เพราะนั้นทำยังไงให้กฎหมายเนี่ยมันมีเท่าที่จำเป็นแล้วก็ไม่ล้าหลังมากเพราะนั้นนี่คือกระบวนการในการที่จะใช้ในการติดตามประเมินผลนะครับเพื่อให้เกิดการ ย้อนกลับไปสู่การแก้ปัญหาหรือว่าสู่การพัฒนาให้มันดีขึ้นต่อไปนะครับนะเพราะนั้นวันนี้ติดตามประเมินผลไม่ใช่เรื่องแค่บอกว่าใช่ไม่ใช่แต่เป็นเรื่องที่บอกว่าแล้วอะไรล่ะที่เป็นท้าทาย แล้วอะไรล่ะที่ต้องทำแล้วอะไรที่เป็นบ่อทำให้เราต้องไปถมบ่อต่อไปครับ
แม้จะเป็นสัญญาณที่ดีกับการปักธงครั้งแรกเพื่อแก้ปัญหาความจนข้ามรุ่นในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแต่เลขาธิการมูลนิธิชุมชนท้องถิ่นพัฒนาเห็นว่าวิธีคิดของแผนพัฒนาตั้งแต่ฉบับแรกจนถึงฉบับที่ 13 ก็ยังคงไม่สามารถหลุดพ้นจากกรอบคิดการให้ความสำคัญกับกลุ่มทุนได้นะคะ การแก้ปัญหาความยากจนจึงต้องเริ่มจากการมีเจตจำนงลดความเหลื่อมล้ำนะคะแล้วก็ปรับกรอบวิธีคิดเพื่อโฟกัสไปที่การกระจายทรัพยากรให้กับคนฐานรากได้อย่างเท่าเทียมมากที่สุดและทั้งหมดนี้คือความท้าทายของแผนที่จะนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงในอีก 5 ปีนับจากนี้